ก็สวัสดีครับทุกคน อัสสลามซุมอ สบายดีนะครับ แล้วก็จะในช่องโต๊แอ แชนแนล นะครับ ก็จะมาโชว์เหรียญครับ เหรียญเหนือทองเหลืองครับ เป็นเหรียญหมา เพื่อไม่การเสียเวลาก็ลองไปชมดูกันนะครับทุกคน ผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับผม อยากรู้ว่าเหรียญนี้ เหรียญทองเหลืองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญคนสร้างซื้อหรือประเทศไหนครับ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับ ก็สภาพข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ตรงกลางมีหมานะครับ ผมไม่รู้ว่าเหรียญหรือเป็นเหรียญเงินหรือว่า ที่แน่ๆ ผมรู้ว่าแค่มันเป็นเหรียญนะครับ เหรียญทองเหลืองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ไปซื้อเป็นเงินประเทศไหนครับ แบบนี้ อยากรู้ใครดูคลิปนี้แล้ว ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นเหรียญประเทศไหนครับ เหรียญแบบนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกับเหรียญสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ผมทำคลิปแบบนี้ก็อยากรู้นะครับ ถ้ามีราคา ต้องการรับซื้อก็ติดต่อได้นะครับผม นะครับ มันเป็นหมาอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่ามันเป็นเงินหรือเปล่าครับ นะครับ แบบนี้นะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ผมจะลงคลิปนะครับทุกคน บ๊ายบาย